ชื่อเรื่อง พ่อมดช้างกับเด็กชายนิรันดร์ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่หมู่บ้านเล็กๆในประเทศไทยชื่อว่าเชียงพระ เชียงพระ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่านิรันดร์ นิรันดร์ เขาชอบเดินป่าและชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆ วันหนึ่งนิรันดร์เดินเข้าไปในป่าและเจอกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง ที่นั่นเขาเจอพ่อมดช้าง โฟโมช้าง พ่อมดพูดว่า มากกว่า ถ้าเจ้าตอบคำถามของข้าได้3ข้อข้าจะให้ของวิเศษแก่เจ้า นิรันดร์ยิ้มและตอบว่า ตกลงครับลองถามดูเลย คำถามข้อที่1มากกว่า อะไรคือสิ่งที่ยิ่งแบ่งปันยิ่งมีมากขึ้น นิรันดร์ตอบว่า ความสุขครับ ความสุขครับ พ่อมดพยักหน้าและยิ้ม คำถามข้อที่2มากกว่า อะไรคือสิ่งที่แม้มองไม่เห็นแต่ผู้คนก็เชื่อ นิรันดร์ตอบว่า มิตรภาพครับ มิตรภาพครับ พ่อมดปรบมือ คำถามข้อที่3มากกว่า ถ้าเจ้าลบสิ่งหนึ่งออกจากโลกได้ เจ้าจะลบอะไร นิรันดร์คิดสักพักและตอบว่า ความเกลียดชังครับ ความเคลียดชังครับ พ่อมดดีใจมากเขาเสกไม้เท้าหมุนหมุนแล้วมอบขอรุ่นวิเศษจากภัย คลุนวิเศษจากภัยให้ มากกว่า เมื่อใดที่เจ้าเป่าขอรุ่นนี้จะมีผู้มาช่วยเจ้าเสมอ ตั้งแต่นั้นมานิรันดร์ก็กลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน เมื่อใครมีปัญหาเขาเป่าขอรุ่นแล้วช้างนกหรือเพื่อนในป่าก็มาช่วยทันที และมิตรภาพของเขากับพ่อมดช้างก็แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทุกวัน ข้อคิดจากนิทานนี้ ความดีความคิดดีและมิตรภาพจะพาเราผ่านทุกอุปสรรคไปได้